สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะคะผมก็จะมาสรุปอัปเดตกันนะครับ ทุกอย่างนะคะที่มีใน Minecraft พี อี ทุกเวอร์ชันนะฮะ โอเคก็สรุปให้หมดเลยนะฮะก็โอเค ก็มากันเลยนะฮะ เข้าประตูช่องนี้ละกัน ไหนลองเปิดงี้หน่อย ไม่รู้แฮะ ตอนนั้นมันยัง ไม่รู้ตรงนั้นเป็นบั๊กเหรอ สงสัยเขาคงแก้บั๊กทางด้านนี้แล้วมั้ง อันนี้ก็เป็นการแก้บั๊กอีกการแก้หนึ่งครับ เพราะว่าต่อ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ เวลาเราเปิดประตูปุ๊บมันก็จะผลักเราเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมอืมนั่นแหละประมาณนั้น จริงๆอยากให้มีนะแบบนั้นนะ ก็โอเคนะครับ เริ่มว่ามาเลยครับ ก็คืออันนี้นะฮะ Free Update นะ Minecraft Update ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะฮะ ก็มากันเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูหน่อย โอเค ก็การอัปเดตครั้งนี้นะ ก็มีการอัปเดตมากมายอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็โอเคนะฮะ ก็เริ่มอัปเดตแรกเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะก็ได้เพิ่ม เอ่อ Cooked Mutton กับ Raw Mutton ฮะ ซึ่งสองอันนี้เป็นที่ไว้กินอาหารฮะ เป็นเนื้อแกะนะฮะ สามารถกินได้นะฮะ หาได้ หาได้ทั่วไปฮะถ้าเกิดว่าเจอแกะ ต่อมาฮะก็เป็น Arrow Tippet ก็คือธนูอาบยาฮะ ก็คือเหมือนแบบมันสามารถเอามา เอามายิงใส่คนได้นะ แบบแอบซุ่มยิงอะไรแบบนี้ฮะ แบบกดแบบกดย่องี้นะฮะ แล้วก็แอบยิงนะฮะ แอบยิง กดง้างแล้วก็พอก แล้วค่อยเขาก็จะโดนเราโดยที่เราไม่รู้ตัวฮะ ถ้าเกิดว่าเรายิงแม่นเองนะฮะ อะไรแบบนั้น ก็คล้ายๆกับธนูแหละ ก็คือมันเป็ด มันผสมกับยาด้วยไง มันก็เลยทำให้ติดคล้ายๆเหมือนแบบโดนปลายาด้วย อืม ต่อมานะฮะก็เป็น name tag นะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งใหม่เหมือนกันนะฮะ แทนการใช้ เอ่อ แทนการใช้ที่มันเป็นแบบฉบับเก่าแบบที่ผมเคยสอนแบบใช้ไข่แล้วก็ตั้งชื่อม็อบตัวนั้นอะอะไรนั่นอะคลิปนั้นอะอืม อันนั้นเป็นคลิปไม่มีเสียง ก็ช่างมันไป ก็ name tag นะ ตัวนี้นะฮะเป็นที่เอาไว้ตั้งชื่อนะฮะ สามารถทำได้นะฮะ มันก็เหมือนในคอมนั่นเลยฮะ คุณแค่เพียงคุณเขียนไปว่า สอนตั้งชื่อ สอนตั้งชื่อให้ม็อบ ไม่ว่าจะเป็นในคอมหรือในโทรศัพท์ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันเอา มันดึงมาจากในคอม name tag พวกนี้ ก็โอเค ก็ผ่านไป ต่อมาครับก็เป็น sticky piston นะฮะ อันนี้นะฮะก็มันก็แบบเหมือนกับในคอมนั่นแหละ ก็คือ ก็คือมันจะมีการแบบเหมือนใน เหมือน เหมือนในเหมือนในคอมนั่นแหละ ของเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบ อะ เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนในคอมในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบ แต่ว่าทีนี้มันเพิ่งมีแบบเอาอัปเดต เอาอัปเดตมาจาก หนึ่งจุดสิบ งานนี้ อืม สามารถวางอย่างนี้ได้นะฮะ หรือสามารถวางด้านบนก็ได้ วางบนนี้ได้ แต่ว่าทีนี้ป้ายมันบังฮะ ที่ทำถามว่าทำไมตอนเวอร์ทำไมเวอร์ชันประมาณ ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ เขาบอกว่ามันจะมี piston ล่ะ ทำไมเราไม่มีล่ะ เพราะว่าอะไรเหรอฮะ ก็เพราะว่าสาเหตุมันมาจากไอ้ที่ Minecraft เวอร์ชันในคอมเนี่ย มันเกิดการอัปเดตของ piston บ่อยๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสิบ อย่างนี้นะคะ มันก็เลย มันก็เลยไม่มี piston นะคะทำให้คนเล่น Minecraft ในโทรศัพท์ก็น่าเกิดการหน้าแตกกันนะคะ แบบอะไรวะเนี่ยทำไมหลอกกลกันเนี่ย เออ ก็เลยเกิดการเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ นั่นแหละฮะ ต่อมาฮะ Block Observer อันนี้ก็เป็นน้องใหม่ในวงจร redstone นะฮะ ก็โอเค อันนี้ก็สามารถใช้ใกล้กับ piston สองตัวนี้ฮะ ก็คือเหมือนแบบเชื่อมต่อ เชื่อมต่อไฟติดกันนะแบบ แบบเออมาเชื่อมต่อไฟติดกันนะฮะ โอเค นั่นแหละนะ ลักษณะของมัน แบบแทน repeater ได้ แทน redstone ไม่ต้องหาสาย redstone มาวาง ให้ piston มันผลัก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 เท่ากัน อันนี้ก็จะมาสามารถมาแทน redstone ได้ แค่บล็อกเดียวเหมือนกับ เหมือนกันนะฮะ แต่มันดีอยู่อย่างนะ ก็คือ มันจะแตกต่างจาก piston อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแบบ เอ๊ะแตกต่างจาก redstone อย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ repeater เลย แบบต่อไปได้เรื่อยๆ ยาวไม่สิ้นสุดเลย ต่อไปไกลๆเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ แค่เพียงทำ loop เดียวนะก็สามารถไปไกล infinity ได้เลยนะฮะ หรือจะทำลงใต้ infinity ทำขึ้นใต้หรือจะทำขึ้นลอยฟ้า infinity ก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็คงทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมีเขตการไม่ให้วางบล็อกประมาณบล็อกประมาณสูง y ที่สองร้อยห้าสิบห้าประมาณนั้นนะนะ ก็คงวางไม่ infinity หรอก ใต้ดินเหมือนกัน โอเค ก็ต่อมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่า Horse Armor นะ เป็นเกราะม้านะ ซึ่งตอนนี้ก็มีเกราะม้าด้วยนะฮะ สามารถลองไปใช้ได้กันดูนะฮะ มันก็ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ แบบ กันแบบ กันม้าแบบ แบบ damage ลดเยอะอะไรแบบนี้ฮะ สามารถกันได้นะ แบบกันไว้นะฮะ แบบให้ damage มันเวลามัน มันยังไงอะเหมือนแบบมันกำลังจะโดนฆ่าอะไรแบบนี้ไม่รู้ มันเรียกศัพท์ไม่ถูกอะ อืม เหมือนแบบมันกำลังจะ เหมือนแบบโดนบล็อกบังหัวมันนั่นแหละ มันก็เลย มันก็เลยช่วยลดด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ อืม ต่อมาก็เป็น leash ฮะ เป็นที่เอาไว้ผูกม็อบนะฮะ ผูกม็อบจำพวกสัตว์ animal นะฮะ ไม่ใช้ใช้ไม่ได้กับ monster นะฮะ อันนี้ไม่มีผล อันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ อือฮึ ต่อมานะฮะก็เป็น fire charge นะฮะ อันนี้ก็คล้ายๆกับแก๊สที่มันที่แก๊สมันจะชอบยิงไฟออกมาแล้วปุ้มอย่างนี้ฮะ นอกจากนี้สาสามารถใช้กับ dispenser แบบยิงพุ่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 งอย่างนี้ได้นะฮะ มีผลอย่างนั้นได้นะแป๊บหนึ่งโอเค ก็สามารถยิงอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็น dropper แล้วมันก็จะ drop ของออกมาให้นะ ไม่ได้เหมือนกับ dispenser มันก็จะยิงพุ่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 งออกมา หรือถ้าเกิดว่าเราไปวางแบบกดกดพื้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาอะไรมากันก่อน อย่างของผมก็พุ่งอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละฮะ แค่วางเดียวก็ได้ สามารถจุด Nether Portal ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ แทนแทน Flint and Steel ได้นะฮะ ต่อมาก็เป็น Carrot on a Stick นะฮะ ซึ่งอันนี้นะฮะก็สามารถไปใช้กับ Achievement ของ ศูนย์จุดสิบห้า ได้นะฮะ ก็ใช้ได้กับหมูเท่านั้นนะฮะ ที่แบบเอาไว้ทำ Achievement นะไม่มีอะไรมาก คุณสมบัติของมันก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ก็ต่อมานะฮะก็จะเป็น donkey ฮะ ตอนนี้ก็ม็อบ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของม็อบฮะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่ม เออ ได้เพิ่มลา ได้เพิ่มล่อ ได้เพิ่มม้าขี่ skeleton ใส่เกราะด้วย แล้วก็ได้เพิ่ม zombie horse นะฮะ นะฮะ ไอตัวนี้ก็มันก็ไม่ฆ่าเราหรอก zombie horse เนี่ย ซึ่งตัวนี้มันก็ได้มาจาก หนึ่งจุดสิบ นะฮะ ส่วนฮัฟนะฮะ ก็ฆ่าเราเหมือนซอมบี้แหละเหมือนเดิมนั่นแหละก็แค่เหมือนแบบเป็นซอมบี้ทะเลทรายอะไรประมาณนั้น นั่นแหละ ต่อมาฮะก็จะเป็น stray นะฮะ ตัวนี้ก็ตัวนี้นะก็สามารถหาพบได้เฉพาะฤดูหนาว หรือ biome พวกหิมะพวกนี้ฮะ สามารถเจอได้เฉพาะ biome พวกนั้นนะฮะ ต่อมาฮะ อันนี้เชื่อก่อนเลยว่าหลายคนชอบขี่แน่นอน ม้าฮะ ตัวเนี้ย อืม อันนี้ก็เป็นม้าฮะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มเข้ามาใน Minecraft แล้วนะฮะ ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก ในคอมแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะมีเสียงใหม่นะ ของ item frame ก็คือเวลาเรากดปุ๊บ เราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ยินเพราะว่าผมเสียบหูฟังอยู่ ต้องคุณต้องไปลองเอาเองนะฮะ อือฮึ ก็โอเคนะฮะ อือฮึ ต่อมานะฮะ อัปเดต เอ ไอ Skeleton นะฮะ อันนี้นะฮะ Skeleton ถามว่ามันมีอะไรหรอ ก็คือ Skeleton นะ เวลา เวลามันเดินหรือว่าเวลามันยืนนะ มันก็จะไม่ง้างธนูตลอดเวลาแล้วนะ หรือเวลานั่งด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะว่า skeleton เนี่ยมันจะไม่ง้างธนูเหมือนกันนะฮะ นอกจากนี้นอกจาก skeleton นะฮะแล้วนะฮะ Wither Skeleton ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ง้างก็ไม่ง้างธนูด้วยเช่นกัน แบบนี้ฮะ ก็ถือดาบธรรมดา อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ อือฮึ ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะฮะ ปกติเวลามันก็จะทำท่าทำท่าจะฆ่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะฮะ นั่นแหละฮะ ก็เหมือนกับ skeleton ทั่วไปฮะ ต่อมาก็คือ ต่อไปนี้นะฮะ สามารถเล่น multiplayer โดยไม่ต้องใช้ Wi-Fi ได้อีกต่อไปแล้วนะฮะ ต่อไปนี้นะฮะ อืม Enderman นะ สามารถเกิดใน Nether ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ที่บอกว่าจะสามารถเกิดใน Nether นี้ได้แล้วนะ ก็คืออันนี้เอามาจากใน Minecraft หนึ่งจุดสิบ ด้วยเหมือนกันนะฮะ อือฮึ ต่อไปนะฮะ ก็ ต่อเดี๋ยวนี้นะฮะ เออ ดอก peony นะฮะ ที่ในที่ในแอนิเมชันเขามาทำเป็นแบบงานศพอะไรแบบเนี้ยใน Minecraft พี อี อ่ะ อืม นั่นแหละ ที่เขาชอบมาทำเป็นแอนิเมชันกันนะอืม กับ Rosebud นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบ texture ในตัวของมันแล้วนะฮะ ก็คือแบบ มันจะสังเกตเห็นได้ว่าสีของดอก peony กับ Rosebud นะฮะ มันจะแตกต่างจากเวอร์ชันเก่านะฮะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะฮะ ตามนี้ฮะ อืม ต่อมาฮะ สามารถขี่หมูได้แล้วนะฮะ กับขี่ม้าได้แล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก เวลาเราต้องการให้ม็อบกินอาหารจะได้ยินเสียงม็อบกินอาหารด้วยนะฮะ ก็คือเหมือนแบบเวลาม็อบผสมพันธุ์กันนะฮะ อย่างผมที่อย่างผมนะฮะ เวลาฉัน เวลาให้ม็อบมันผสมพันธุ์แบบมีแกะสองตัวแล้วทีนี้เรามีหวีพอดีแบบสองอันมามาผสมพันธุ์กัน แล้วก็จะยินเสียง <laughs> แบบ <laughs> เนี่ย แล้วก็อีกตัวนึงก็จะยินเสียง <laughs> แล้วทีนี้ก็มันก็จะโซเดมาคอมผสมพันธุ์กันนะฮะ นะโอเค ก็จบแล้วนะฮะสำหรับการเรียงความพวกนี้นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนทางด้านการอัปเดตของ biome นะฮะ ก็คือตอนนี้ได้เพิ่มหมู่บ้านหมู่บ้าน villager ใน biome ใหม่แล้วนะคะ ก็คือ villager taiga นะฮะสุดยอดเลย โหลดดิ เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นสีในลักษณะในตัวของมันด้วยฮะ นอกจากจะ นอกจากจะอยู่ใน biome ใหม่แล้วนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ของ biome Plains นะ เนี่ยดูได้จากสีไม้ก็คือ ถ้าเกิดว่าไม้สี มันเป็นไม้สีนี้แปลว่าเป็นของ biome taiga ไม่ใช่ biome ไม่ใช่ biome plains นะฮะ นะฮะ ก็จะสังเกตได้จากลักษณะนี้เลยนะฮะ โอ้มีต้นไม้ใน biome นี้ด้วยเนี่ย โคตรละเจ๋งเลยสุดยอด อะไรมันจะขนาดนั้น ช่างมันฮะ ก็ก็ จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะ พื้นหญ้าก็จะ smooth ขึ้นนะ พื้นหญ้าแต่ละ biome มันก็จะ smooth ขึ้นนะฮะ แบบค่อยๆเปลี่ยนระดับสีของมันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกอัปเดตหนึ่งนะของ Minecraft ก็ได้มาจาก Minecraft หนึ่งจุดสิบ เหมือนกัน ส่วนบ้านฮะ ก็จะอยู่ตาม ถ้าเกิดว่า biome ไหนสีเป็นแบบนั้นไม้มันก็จะเป็นสีตาม biome นั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ได้ดึงมาจากใน Minecraft หนึ่งจุดสิบ เหมือนกันนะฮะ หืมก็คือ Minecraft พี อี เนี่ย ดึงมาจาก Minecraft หนึ่งจุดสิบ เต็มเลยฮะ อือฮึ จริงๆเนาะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละ อืม ต่อไปนะฮะ ได้เพิ่ม Temple Jungle แล้วนะฮะ ก็คือวัดในป่านะฮะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ เปิดดิ โอ้ย เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เพิ่ม Jungle Temple แล้วนะฮะ ก็ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยแหละฮะ แต่ว่าที่นี้ผมไปขุดนะฮะ แบบ ตรวจค้นฮะ ก็คือนอกจากนี้ฮะ เราจะสามารถเห็น เห็นวงจรลักษณะภายในของมันได้ฮะ ก็คือด้านนี้นะฮะ คุณจะเห็นลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดู ตอนแล้วมันจะไขปริศนาใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มีผลอะไร อันนี้ฮะก็จะมีเสียง อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือมันจะเกิดทางเฉพาะด้านซ้ายนะ ก็คือวงจรก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็แบบวงจรก็โคตรนรกเลยนะ อือฮึ ก็สามารถเอา seed หาเอาเองนะฮะ ผมไม่มีให้หรอก อันนี้ผมก็เอา seed เหมือนกันนั่นแหละ ผมหาตาม YouTube ก็ตอนนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือสรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้ได้เพิ่มทำ Jungle Temple หรือ Temple Jungle แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เพิ่งได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ก็โอเค ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะ ต่อมาต่อมาก็มาสู่ด้านนอกนะฮะของ ของตัวเกมนะก็คือตอนเข้ามาของ Minecraft พี อี นะฮะ ลักษณะมันก็ได้ได้ลักษณะ มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ฮะ ก็มันก็เป็นแบบนี้ฮะ ส่วนภายใน skin ฮะก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะฮะที่แบบมันจะเป็นแนวนอนแต่อันนี้มันเป็นแนวตั้งไปแล้ว นะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีให้กด confirm skin แล้วก็จะมีกดเลื่อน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  เลื่อนไปถ้าเกิดจนกว่ามันจะตันนะฮะ แล้วก็ได้เพิ่มสองอันนี้มาแล้วนะฮะ ก็คือแบบเอาไว้ด้านซ้ายฮะ แต่อันนี้มันเป็นของ Minecraft เวอร์ชันล่าสุด ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง นะฮะ ก็โอเค ภาษาก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีภาษาใหม่เข้ามานะฮะ อืม ต่อก็ตอนนี้ก็ได้เพิ่มเรียมนะคะ เรียมแล้วนะฮะเพิ่งมีมาใหม่นะฮะ ก็กดเข้าไปก็ซื้อเหมือนเดิมนะฮะ อือฮึ Minecraft Server เวลาเราจะกดเราเวลาเราจะเอา ไอ พี เนี่ยก็เขาก็ให้กดตรงนี้นะกดตัวนี้ฮะเออนั่นแหละ กดเข้าไปก็จะเหมือนเดิมอะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็โอเคนะฮะ ต่อไปก็เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะฮะ ที่มีใน Minecraft พี อี อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะ ก็คือ Achievement ฮะ อันนี้ฮะ Achievement พวกนี้จะสามารถเห็นได้ต่อเมื่อคุณได้ sign in แล้วนะฮะ ก็คือแบบลงชื่อเข้าใช้ Microsoft อะไรแบบนี้แบบสมัครบัญชี Outlook อะไรแบบเนี้ย อืม ก็โอเคนะฮะ ก็ ก็ Minecraft สำหรับ Minecraft มันก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย